ครับ กำลังซักผ้าอยู่ดีๆ ครับ อยู่ดีๆ ไฟดับครับ ดับครับ บ่แล้วเลยครับ ซักผ้าบ่แล้วครับ เดินออกมาดูหม้อไฟครับ หม้อไฟหายครับ หม้อไฟหายครับผม ครับ หม้อไฟก็เสียนะครับ ซักผ้าอยู่ดีๆ นะครับ ก็บ่แล้วครับ อยู่ดีๆ หม้อไฟเสียครับ สงสัยบ่ได้ ค่าไฟมันขึ้น มันแพงคัก โคตรแพงเลยครับ เดือนนี้ครับ ใช้ปกติครับ แต่ว่าขึ้นเท่าโตเลยนะครับ จากเฮาใช้ 400 ครับ เป็น 900 ครับ ค่าไฟโคตรแพง น้ำก็ขึ้นครับ โอ้ บ่ไหวครับ บ่ไหว น้ำมันก็แพง โอ้ ทุกอย่างเลยนะครับ ยุคนี้ครับ เป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้เปลี่ยนการบริหารของรัฐบาลนะครับผม เปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยดีกว่าครับพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหวครับ ของแพงทุกอย่างครับ คลิปนี้ก็ระบายความทุกข์นะครับพี่น้อง ระบายความทุกข์ยากครับ บ่เป็นคนจนบ่ฮู้หรอกครับว่ามันลำบากปานใดครับ บ่ได้ใช้บ้านฟรีนะครับ บ่ได้ใช้รถฟรีครับ บ่ได้ใช้น้ำมันฟรีนะครับพี่น้อง ทุกอย่างต้องจ่ายนะครับ คนรวยก็สิบ่เข้าใจคนรากหญ้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการระบายความรู้สึกนะครับ ซักผ้าอยู่ดีๆ หม้อแปลงก็หายนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอให้บ่เจ็บบ่จนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ